วัสดีครับพบกับ ToeyChannel ช่องของเต้ยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะฮะของคืนวันที่เช้าที่ 15 แล้วกันเนาะตอนนี้นะครับเรากำลังรวมตัวนะครับ เหมือนเดิมครับการรวมตัวของเรามี 2 คันนะฮะก็คือผมแล้วก็เจ้าต้านะฮะเดี๋ยวไปดูรถกัน เปิดตัวตัวละครใหม่นะครับทำรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตามที่ต้องการทำ 100%แล้วนะฮะกับเจ้าต่าย CBR 300R ปี 2016 นะฮะ เดี๋ยวค่อยรีวิว detail ละเอียดเนาะแต่อันนี้ให้ดูนะครับว่า เนาะเป็นสไตล์แบบ sport touring นะฮะกระเป๋ารัดท้ายรถเนาะเตรียมเดินทาง แล้วก็อีกหนึ่งลำนะครับ ก็จะเป็น Triumph Thruxton 400 นะฮะ เปิดตัว ที่แรกในโลกนี้นะครับ ทาง Triumph ไม่เปิดสักทีนะครับ user ก็เปิดเองซะเลย ใครจะทำไม นะฮะ ครับ Thruxton 400 นะ สองคันนี้คลาสใกล้เคียงกันนะฮะ น่าจะเดินทางด้วยกันได้ดีเลยนะ แล้วก็ประเภทรถเอยอะไรเอยนะครับ เหมาะสำหรับขับคนเดียวนะครับ ซึ่งทริปนี้ผมก็ไปคนเดียวเช่นกันนะฮะ อย่าลืมบอกจุดหมายปลายทางนะครับ จุดหมายปลายทางของทริปนี้นะครับ คือ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะฮะ โดยเราจะไป 2 วัน 1 คืนนะครับ ก็คือเริ่มจากวันนี้นะครับ เวลาเที่ยงคืนนะ แล้วก็ยิงยาวไปเชียงคานเลยนะครับ ระยะทางประมาณ 600 โลเนาะ ไปถึงนั่นน่าจะประมาณเที่ยงถึงบ่ายนะครับ แล้วก็เล่นน้ำที่เชียงคานนะครับ ตอนเย็น นอน 1 คืนนะครับ แล้วก็กลับกรุงเทพเนาะทริปนี้ไม่มีอะไรเลยครับ แค่ เสี้ยนรถใหม่นะครับ แค่นั้นเองนะฮะเลยชวนเจ้าต้าขับรถเล่นสัก 1,300 โลนะฮะโอเคเดี๋ยวไปรอต้าเต็มรถเสร็จนะครับ เดี๋ยวออกเดินทางกัน ไอ้ต้ามันเหยียดผมฮะ ผมซื้อเสื้อกาดของไอซอนมานะ 5,400นะฮะ มีกาดให้แค่จากไหล่นะครับ ลามมาถึงนี่เนาะสองฝั่งนะฮะ นี่แล้วดูมันเหยียดผม มันเหยียดผมว่า ของมันนะฮะ อันนี้5,000อันนั้นเท่าไหร่
500
โอเค นั่นแหละฮะ คงพอใจมาแล้วเนาะ มันจะโชว์นะฮะ โอเค แต่แดน แปลงร่างเป็นโจรปล้นวิว เดี๋ยวเราจะไปขโมยวิวสวยๆ มาให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับ เวลาตี 1นะครับ เริ่มออกเดินทางจาก พระราม 9นะฮะ วอร์มรถแป๊บหนึ่งนะครับ นะฮะไฟข้างเดียว เวลาขับจริงๆเสียงเงียบมากเงียบจะไม่ได้ยินเลยนะครับ ท่อแบบโคตรอั้นเลย CBR 300R ครับ แต่นู่นนะครับโคตรลั่นเลยทัตตัน400รอฟังเลยฮะ ทรงก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ตั้งใจนะให้เป็นอย่างนี้นะครับ sport touring นะ ปั่นกระแสกันหน่อย และ การแข่งขัน ระหว่าง CBR 300R และ ทัตตัน400 เส้นทางกรุงเทพเชียงคานระยะทาง600 โลจะเริ่มนับบัดนี้ สตาร์ท ไปครับเริ่มการแข่งขันได้ทริปแรกของผมกับเจ้าต่ายเลยนะครับ เป็นครั้งแรกนะที่ขับรถทรงสปอร์ตนะฮะ ตอนนี้อุปสรรคอย่างเดียวของเราก็คือแมลงนะฮะ เต็มชิวเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเลี้ยวเข้านี่ก็อันนี้เรียกอะไรนะถนนหมายเลข1นะ
ใช่ใช่ใช่
ไปเข้าถนนหมายเลข1ครับ ยิงยาวไปเลยขึ้นสระบุรี โอเคครับตอนนี้เราอยู่ทางแยกระหว่างไปลพบุรีกับเพชรบูรณ์นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเพชรบูรณ์นะครับ
เราวิ่งมาแล้ว128 กิโล
โอเค
เต็มเลยครับ
เอา95เต็มถังครับ
เยอะหมด
95หมดเหรอ ที่ไปนี่อีกมันมีปั๊มป่ะ ไม่มีแล้วเหรอ
มี
โอเค ผมมารบกวนเวลานอนเขานะครับ แอบดีใจ95หมด เขาบอกข้างหน้ามีอีกใต้ไปให้หน่อยได้ไหมประคองไป
อะไรนะ
ประคองไปเรื่อยๆก่อนไป ไม่อยากดับเครื่อง
ได้
เวรกรรมอะ ทำไมมีแต่คอนเทนต์นะ มีแต่คอนเทนต์เลย ชีวิต ไหนลองเติม ครับ เอา95เต็มถังครับ แป๊บหนึ่ง โอเค วิ่งมาแล้ว198กิโลนะครับ ก็จะเป็น198นะครับ หารกับ 7.57 ผมทำได้26กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ก็ลาก 6,000 7,000 8,000 รอบนะครับ ถ้าลากรอบไม่สูงกว่านี้น่าจะประหยัดน้ำมันกว่านี้นะฮะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ปตท.ชัยบาดาลนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีนะฮะ เดินทางมา200กว่ากิโลแล้วนะ จุดหมายปลายทางของเรา เชียงคานนะฮะ ก็เหลืออีกประมาณ400กิโล ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเราเดินทางมาได้1ใน3ของระยะทางทั้งหมดแล้วนะฮะ ถือว่าทำเวลาได้ดีนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ น้ำว่าน้ำนะครับ มันที่มันรั่วออกมาเนาะ ก็ต้องคอยขับคอยเติมไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวต้องดูนะ แต่ว่า วันนี้วันที่15เมษายนครับ มันวันหยุดเนาะ คงหาอู่ Honda ซ่อมไม่ได้นะครับ ไออู่อ่ะ ต่อให้เจอเปิดนะครับ ก็จะหาอะไร ชิ้นนั้นได้ไหมนะฮะ ที่ เราคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นซีลของปั๊มน้ำนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะหาได้ไหมนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ รถขับดีไหมครับ ยังดีนะที่อากาศเย็นนะฮะ ก็เลย มันโฟลว์นะฮะ ความร้อนอะไรก็ปกตินะครับ ก็ขับดูความร้อนตลอดนะฮะ เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งเดินทางต่อนะครับ1ใน3แล้ว ก็ถ้าทำเวลาได้ดีอย่างนี้นะครับ คิดว่า เที่ยงนะครับ หรือไวสุดอาจจะ 11 โมงนะครับ ถึงเชียงคานเนาะ อีก382กิโล เดินทางก็คือต้องทำใจเรื่องแมลงนะครับ เละเทะนะ แล้วเวลาเขาตายก็จะเหนียวเหนียวเป็นคราบไปเนี่ยนะฮะ เละเทะไปหมดเลย เละไปหมดเลย โอเคครับเดินทางกันต่อ checkpoint ต่อไปนะฮะ ไปทานข้าวเช้าที่ ตัวเมืองเพชรบูรณ์นะฮะ เดี๋ยวไปชิมรสมือคนเพชรบูรณ์หน่อยว่า ทำกับข้าวกับปลาเป็นยังไงนะครับ โอเค มอนงระบบน้ำช่างแม่งแล้วฮะวิ่งเป็นเสื้อลมไปเลยสนใจอะไร มันจะมีข้าวแกงอยู่นะ เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับเพราะว่า พอสตาร์ทระบบน้ำทำงานนะครับมันจะหยดทันทีเลยนะ แต่ไม่รู้ยังเหลือน้ำอยู่ไหมนะ แต่เมื่อกี้จอดก็มีหยดลงมาอยู่
ครับเนี่ยมันจะเห็นว่ามันจะหยดมันจะมีไอ้น็อตตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่ตรงนี้ มันจะเป็นตัวรูเนี่ยจะมีรูอยู่
ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมเดินทางกันต่อนะอีก200กิโลเมตรก็จะถึงแล้วนะครับ บทสรุปของตัวนี้นะครับก็คือซีลปั๊มน้ำ เสียนะครับมันเลยเป็นรูระบายน้ำออกนะครับเพื่อไม่ให้เข้าเครื่องยนต์นะ เดี๋ยวกลับจากทริปนี้ต้องไปแก้นะฮะ โอเคเดินทางกัน
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
ถึงเชียงคานเรียบร้อยครับต้องฝ่าฟันการเล่นสงกรานต์เข้าไปนะเพื่อจะไปยังห้องพักนะฮะ ไปดูกัน ก็คืนอยู่นะครับ เนนก็คือเด็กอยู่ดีอะเนาะ
ไม่สาขับให้สาตีนไม่สา
ต้องไปป่าแป้งเนน บ่าย 1:12 ถึงเชียงคาน
And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
เดี๋ยวต้องถามเขาจอดฝั่งนู้นหรือเปล่าต้องจอดรถตรงไหนอะครับ จองไว้แล้วครับ ด้านไหนนะครับ ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมโอเคครับ วันนี้เราก็อยู่ที่มุ้ยฟังเดอะวิวเชียงคานนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ดูกระดาน บันไดนะฮะ ไม้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็เป็นของตกแต่งแบบวินเทจนะ ห้องที่เราได้นะครับชื่อห้องว่าป่านะฮะ ก็หมายถึงเลข8นะครับห้องเบอร์8นะครับ เหมือนวันนี้เราจะเหมา ชั้นนี้คนเดียวเลยนะครับทั้งชั้น โอเคต้าอยู่ในห้องนะฮะ ลืมรีวิวห้องพักเลยนะครับ มันรูหนูมากนะฮะ แล้วก็มาเหนื่อยๆก็นอนกันนะ <laughs> มาเดี๋ยวผมพาดูห้องพัก ห้องพักก็ประมาณนี้นะครับ ผมอยู่ติดเพดานเลยนะ ต้าอยู่ด้วยนะครับ ห้องพักรูหนูนะ จองที่แรกกดใน Booking ว่าเป็นเตียงคู่นะครับโอ้เป็น tower นะฮะเป็น2ชั้นนะ ป้ามาถึงก่อนนะครับได้เตียงล่างนะผมก็ได้เตียงบนไปนะฮะ แต่ ไม่รู้มันนอนสบายหรืออะไรครับหลับปุ๋ยก็เลยเหนื่อยนะ11 ชั่วโมงแล้วเดินทางมา ตอนนี้4 โมงจะ5 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวไปเดินเล่นถนนคนเดินกันน่าจะคึกคืนนะครับเพราะว่าเท่าที่ถาม พี่ที่ดูแลหอเนี่ยฮะ ดูแลโรงแรมเนี่ยฮะ เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ที่นี่เขาเล่นน้ำกันแล้วนะ น่าจะยันดึกเลยฮะ ไป นี่ห้องพักเรามีแค่นี้นะครับ เตียง2 ชั้นตรงนี้นะแล้วก็ห้องน้ำนะครับทีวีเนาะ โอเคเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวไปเดินถนนคนเดินก่อน เป็นไงบรรยากาศ ชิวๆยามเย็น ดูน้ำโขง
ต้องบอกว่าวิว
ไหล
ห้อง เราไม่เอาห้องสี่ห้องห้องวนสี่ห้องเนี้ยนะ เป็นระเบียงห้องออกมา
อยู่นะฮะ โขง ฝั่งนู้นลาวนะป้านะ
ใช่
แล้วลาวก็เปิดเพลงแดนซ์ตั้งแต่เที่ยงจนถึงวันนี้เหมือนกันเขาน่าจะเล่นน้ำเหมือนบ้านเรา
ใช่เหรอ เสียงจากฝั่งไทยนะ
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
เสียงจากฝั่งไทย
ครับน้ำโขงไหลๆนะ high season ที่นี่คือหน้าหนาวนะ มาอยู่มาใช้ชีวิตนะฮะ สงกรานต์ก็เป็นคนในพื้นที่เขาเล่นน้ำกันไม่มีอะไร ได้หอยย่างมานะครับตอนอยู่บนไม้ก็ดูเยอะนะ พอรูดแล้วเหลือแค่นี้ โอเคทานข้าวเสร็จนะครับ ครัว4,000นะ ก็ขอบอกว่าคนเลยคนเชียงคานทำกับข้าวอร่อยนะฮะ รสชาติดีมากเลยนี่บรรยากาศริมฝั่งโขงนะครับ นี่ถือว่าน้ำน้อยเนาะ โอ้ตอนนั้นมีเกาะด้วย แล้วเกาะที่อยู่อย่างนั้นจะ ใครจะเป็นเจ้าของวะระหว่างลาวกับไทย โน่นมีเรือพาทัวร์แต่ตอนนั้นลาวลงมา ความน่ารักก็คือทุกโรงแรมเขาก็จะมีจักรยานมาให้นะครับรองรับเนาะ นะครับ ก็ผู้ที่มาเช่าก็ใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ จะมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่านะใครเอารถยนต์มาหรือว่าเดินทางมาก็ มีรถให้ใช้นะครับไม่ต้องห่วง โอเคเดี๋ยวผมก็ต้าไปปั่นจักรยานชมเมืองกันดีกว่าฮะ ไหนๆก็เสียเงินค่าห้องแล้วมันก็มีแพ็กเกจตรงนี้ละ ไปลุยกันดีกว่า <laughs> ไบเกอร์ฮะ แล้วก็นี่นะครับ
นี่ไง ของเรา
วิวฝั่งโขงนะฮะ เราก็จะปั่นชมวิวไปเรื่อยๆนะฮะ ให้แก๊งนะฮะ ใครอยากจะแข่งมาเลยฮะใครผู้พักโรงแรมไหนอยากจะแข่งกับพวกเรามาลองกันหน่อยนะฮะ <laughs> ปีแรกและครั้งแรกในชีวิตนะครับ กับการ ปั่นจักรยานเล่นน้ำสงกรานต์นะฮะ <laughs> นี่เดี๋ยวดูข้างหน้า จัดมาหนักๆเลย ยังเดือด เมื่อกี้ผมไปเล่นน้ำสงกรานต์มานะครับ ที่เชียงคานจังหวัดเลยนะ ทีนี้ก็ เท่าที่สัมผัสได้นะครับ ก็คือ ผู้คนที่นี่น่ารักนะฮะ มันจะมีความด้วยภูมิภาคเนาะ มันจะมีความโจ๊ะของความอีสานอยู่นะฮะ แต่ว่ามันก็มีความน่ารักนะครับ ความนุ่มนิ่ม ของคนเหนือนะ ที่เป็นเหนือที่สัมผัสมานะ อาหารก็อร่อยนะครับ อากาศก็ดีนะฮะ เนี่ยเย็นมาเนี่ยมีลมเย็นๆโชยมาเรื่อยๆนะฮะ เป็นอีกจังหวัดที่น่าสนใจนะครับ ทั้งสถานที่ท่องเที่ยว ทั้งๆที่มีแค่น้ำโขงนะ น้ำตกอะไรก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ เนาะ แต่ว่าผู้คนนะ แล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ ดีดีครับ ต้องมานะครับ เลยเชียงคาน เขาทำให้นะครับ จานต่อจาน เดี๋ยวมานั่งกินชมวิวตรงนี้นะครับ ชิวๆ ครับขนมปังทาเนยนะ ไข่กระทะ ก็มาเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวปรุงสักหน่อยหนึ่งนะฮะ เอาแบบนี้ก่อน และนี่ก็คือมื้อเช้าของผมนะครับ วิวริมโขงนะ ไข่กระทะนะครับ ขนมปังปิ้ง คอนเฟกนะฮะ แตงโม กาแฟแก้วหนึ่งนะฮะ โอเค สบายๆ เช้าวันที่ 16 เมษายนนะครับ โรงแรมเรานะ เดี๋ยวมาจอดรถ เตรียมตัวนะครับ วิวสวยๆเลย ริมแม่น้ำโขง รถผมก็เตรียมเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่า ตื่นก่อนต้าลงมาทานข้าวทานอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต้าก็ลงมาแล้ว เตรียมตัวทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปปิดคลิปตรงนี้แหละนะครับ วิวดีมากเลยทุกคน สักครั้งนะฮะ หน้าหนาวนี่น่าจะฟินมากเลยนะ เพราะว่ามัน ตอนบนสุดเลยนะฮะ ใกล้เคียงกับภาคเหนือนะครับ สภาพรถนะ <laughs> เละเทะนะฮะ sport touring นะ แต่ข้อดีของการซื้อรถมือสองมาทำนะครับ ก็คือ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องสภาพมันเลยนะ ขอแบบ ระบบต่างๆมาใช้งานได้ดีก็พอนะฮะ เนี่ย รัดของนะครับ ไม่ซีเรียสอะไรเลยนะ รัดไปเลยนะฮะ ไม่ต้องเสียดายอะไรนะ ตัวจี๊ดนะฮะ ตัวจี๊ดจะแตะ104 105อย่างเดียวเลย โอเค เดี๋ยวรอ ต้าแต่งตัวเสร็จนะครับ ถ่ายรูปให้เขาหน่อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเดินทางกลับกันแล้ว โอเคครับ ก็ ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย ตอนนี้9:45นะครับ เดี๋ยวเรา ดูวิวไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางจากเชียงคานนะครับ ตอน 9:45 นะครับ กลับไปยังกรุงเทพเนาะ เมื่อวานใช้เวลาประมาณ10 ชั่วโมงนะฮะ แต่ว่าวันนี้ก็ เรียนรู้เส้นทางนะ ขากลับถ้ากลับทางเดิมมันก็จะขับได้ไวขึ้นนะครับ แต่ว่าน่าจะไปติดตรงสระบุรีเข้าไปนู่นนะฮะ น่าจะรถติดเนาะ โอเคครับ ก็คาดเดาว่าน่าจะถึง6 โมง เลทสุดก็3 ทุ่มนะฮะ แล้วแต่สถานการณ์รถติด ก็เชียงคานเป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมแนะนำนะ อากาศดีนะฮะ แต่ผม ว่านะครับ หน้าหนาวอ่ะมานะครับ high season หน้าหนาวนี่แจ๋ว หน้าฝนผมมองว่าไม่ work นะ เพราะว่าถนนคนเดินเนี่ยต้องเดินนะฮะ สงกรานต์มันมากนะครับ คนเชียงคานนิสัยดีนะครับ น่ารักนะฮะ อาหารอร่อยเนาะ มีวัฒนธรรมที่ชัดเจนนะครับ เป็นวัฒนธรรมที่มันเหมือนเป็นเมือง ที่แบบอยู่ห่างไกลอะฮะ มันจะมีวัฒนธรรมที่เป็นของตัวเองนะ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ ต้องมาสักครั้งนะครับ เชียงคานจังหวัดเลยนะฮะ วันนี้เต้ย Channel ช่องของเต้ยและ CBR 300R กับ Speed 400 หรือ Thruxton 400 นะครับ ก็ขอลาไปก่อนเท่านี้นะฮะ ก็คลิปนี้ต้องยกให้ Thruxton 400 นะครับ เขาชนะนะฮะ เขาเข้าโค้งเนียนกว่านะ CBR 300R นะครับ รถดีนะฮะ แต่คนกากไม่ได้ขับรถมา 8 เดือนนะฮะ โอ้โห เข้าโค้งอย่างนี้นะฮะ คนขี่ Thruxton 400บ่นกรุ๊บเลยฮะ เข้าโค้งไม่เป็นแล้วทุกวันนี้โอเคครับดูรถนิดนึงไปก่อนครับ บ๊ายบาย อ้าวแพนไปดูฝั่งลาวหน่อย นี่ฮะ สบายดี